สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT เซเว่น นะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแบมแบมมีแสดงคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบสอง K-POP Master in Bangkok ก่อนเริ่มโชว์ก็ได้มีภาพแบมแบมจากหลังเวทีออกมาให้ชม เป็นโมเมนต์ที่แบมแบมเจอกับพี่เอ ศุภชัย พี่เอก็ได้แชร์โมเมนต์ออกมาให้ชมตามภาพเลย